เมื่อระลึกถึงคุณความดีในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ถือว่าพุทธโผล่เกิดมาแล้วด้วยบุญและวาสนาด้วยกันทุกคนแต่ให้คัดเซนว่ามิคือยอดศีลยอดธรรมยอดสมองยอดปัญญาหมายถึงเราเกิดมาแล้ว ให้เราใช้ปัญญาคือความรู้แจ้ง ให้รู้ปมที่ถูกละเลยมาอันยาวนานไม่มีใครใส่ใจกับสิ่งที่ใกล้ชิดสิ่งสำคัญ ที่เป็นปัญหากับชีวิตแต่กลับละเลยไปนั้นมันเป็นเรื่องที่เศร้าระทมทุกข์ที่สุดของผู้ติดอยู่กับปมที่ผูกจิตใจ เพราะเมื่อคือบาดแผลหรือปมในใจที่ทำลายสติ ให้ทุกระทมอาจเป็นประสบการณ์จากการพลัดพรากหรือการสูญเสียคนสำคัญในชีวิตอาจสร้างบาดแผลทางใจและอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อารมณ์สิ่งที่ทำร้ายสติปัญญาตัวเองเพื่อเป็นการปลดปล่อยความเจ็บปวดในใจหรือพยายามหลีกหนีจากความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญก็เหมือนคนบ้าเอาตะกร้าไปลองน้ำฝนนั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่อย่างไรก็ตามการทำร้ายตัวเองไม่ใช่การแก้ปัญหาในระยะยาวในสังคม ถึงกับบุคคลมีความคิดอยากฆ่าตัวตายและหาวิธีเพื่อจบชีวิต มีพฤติกรรมเสพติดทุกพฤติกรรมการเสพติดโดยส่วนใหญ่มักมีสาเหตุมาจากบาดแผลทางใจหรือทรองไม่ว่าจะเป็นการเสพติดสารเสพติดแอลกอฮอล์เสพติดการมีเซ็กเสพติดการพนันเสพติดการเล่นเกมและอื่นๆอีกมากมายส่งผลต่อปัญหาด้านสุขภาพร่างกายในระยะยาวทรองมาทำให้คนอ่อนแอเปราะบางด้านจิตใจและสามารถพัฒนากลายเป็นปัญหาความเจ็บป่วยเรื้อรังด้านร่างกายได้เนื่องจากความเครียดและความวิตกกังวลเป็นเวลานานนับปีหรือเป็นหลายสิบปีมักส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจที่ทำงานสัมพันธ์กันมันอยากที่จะ พาแก้ไขเพราะความขลาดเขลาเบาปัญญาที่เต็มไปด้วยของเสียความคิดลบไม่มีมันสมองหัวคิดดีที่จะแก้ไขปลดปมออกไปได้ก็เพราะสภาพของจิตใจอ่อนแอคิดได้แต่สิ่งลบๆง่ายๆโง่เขลาจมอยู่กับความไม่รู้ตัวตนไม่รักตัวเองจึงสลัดตนเองให้จมในกองทุกข์ถ้าตื่นขึ้นได้จงตื่นจงรีบตื่นเถิดรีบแกะปมนั้นออกโดยยอเร็วมีเพียงตัวเราที่จะแกะปมนั้นออกได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครรู้และสามารถช่วยแกะปมที่อยู่ฝังลึก ในจิตใจเราได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนรีบหันกลับมาใส่ใจตนเองรักเมตตากรุณากับตนเองให้มากพอก่อน จึงเข้าไปให้ถึงความปรารถนาความจริงตนเองได้เมื่อเห็นความจริงเห็นคุณค่าได้มากมาย ในตนเองนั้นและคือวิธีแก้ปมออกได้จนหมดสิ้นมารู้สึกรู้สติรู้ตัวรู้ตนรู้คนรู้งานรู้ธรรมรู้ปฏิบัติรู้ชัดรู้แจ้งตลอดและเข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงความสุขที่อันเป็นนิรันดร์นี่แหละชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อรู้จักตนเองนี่คือความจริงของทุกสิ่งบนโลก เรารักเราสงสารตนเองให้มากพอแล้ว จงใช้สถานอันใกล้อาศัยอยู่อย่าพึงไปรักเมตตากรุณาบุคคลอื่นแล้ว เราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูจงใช้ปัญญาพิจารณาความรักเมตตากรุณาที่ตนให้มากพอก่อนจิตสงสารยังกรุณาเกื้อกูลไม่ได้เมื่อยังไม่เห็นความจริงในความรักความเมตตากรุณาให้มากๆในตนสิ่งใดที่ดีกับเราจริงเป็นสุขใจเบาใจสิ่งนั้นคือของจริงถูกต้องเราเห็นถูกต้องเราก็จะให้สิ่ง ที่เป็นความรักความเมตตากรุณากับคนอื่น ได้การกระทำสิ่งใดด้วยความเล่าร้อนดูไม่นุ่มนวลละมุนละไมจะทำอย่างไรก็เข้าไปไม่ถึงใจผู้อื่น เมื่อเข้าถึงใจตนก็เข้าถึงใจบุคคลอื่นนั้นก็ง่าย จงเชื่อว่าทุกสิ่งดีๆความจริงนั้นเกิดขึ้นได้จริงที่ตัวเราก่อนเสมอ